ละเอียดนั้นเดี๋ยวท่านก็จะได้พูดในลำดับต่อไปเช่นกันนะคะ แล้วในโอกาสนี้นะคะดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญนะ
ทางฝ่ายจีนนะครับอนุญาตให้ extension agreement หรือว่าสัญญาช่วงขยายต่อเนี่ยนะครับมีผลถึง 10 ปีเลยนะครับไม่ต้องว่าปีต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงช่วงหลินฮุ่ยเนี่ยสามารถจะอยู่ที่เชียงใหม่จนตลอดอายุขัยของเขาเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้เป็นความพิเศษที่เขายกให้เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่จะมีสิทธิ์ extension agreement เนี่ยมีผล 10 ปีนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันระหว่างไทยกับจีนนะครับตอนนี้เนี่ยหลินปิงก็ปรับตัวอยู่ที่บ้านใหม่นะครับได้อย่างดีนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีโตเป็นสาวสะพรั่งเต็มตัวแล้วนะครับแต่ว่ายังจับคู่ไม่ได้นะครับ